สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเกม Minecraft กันนั่นเองนะทุกคน จากรอบที่แล้วนะเราได้ทำการ เอ่อทำฟาร์มปั๊มลาวากันไปแล้วก็บอกเลยว่าทุกคนเป็นผลสำเร็จนะทุกคนก็คือแบบมันไวกว่าที่คิดนะไม่ได้นานกว่าไม่ได้นานเหมือนที่คิดไว้ก็ตอนแรกคิดว่าแบบจะหยดหยดแล้วก็เป็นทีละขั้น คือมันหยดหยดปุ๊บแล้วก็เต็มทันทีเลยคืองงมาก แบบนี้เราก็ปั๊มได้แบบ Amazing เลยสิ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาเก็บซิ ชึกนี่เราก็จะได้ลาวามาถังหนึ่งนั่นเองนี่เราก็เอามาวางเลย คือเลิศด้าแบบนี้เราก็มีเชื้อเพลิงแบบไม่จำกัดเลยดิ ก็เก๋อ่ะ อ่ะ เอาอะไรนี้เอ้ยแบบนะ เดี๋ยวขอเอาอันนี้อีกจึ๊ดก็ อี พี นี้เราก็มาอยู่กันที่ อี พี ที่สิบสาม กันนั่นเองเนาะ ก็บอกเลยว่า เราอันนี้เราจะมาทำเออเตาเผาอัตโนมัติ และเราก็จะทำการไปขยายอาณานิคมด้วยก็คือการไปทำพื้นเคลียร์พื้นที่จัดสรรหมู่บ้านของเรานั่นเองนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มไปยุ่งเกี่ยวกับการทำการตลาดกับ เอ็น บี ซี ตรงฝั่งนู้นกันบ้าง เนื่องจากว่าเราทำฟาร์มกันมาเยอะแล้วก็ถึงเวลานั้นที่เราจะต้องอัปเกรดตัวเองให้แข็งแกร่ง เพราะทุกวันนี้คือใช้ชุดเหล็กก็คือมันยังไงคือแบบมันยังไม่ได้ดั่งใจเนาะยังแข็งแกร่งไม่พอเนาะก็ถึงว่าเรานั้นต้องการแร่มากกว่านี้แร่เพชรแร่อะไรให้มันดีกว่านี้เนาะเรานั้นจึงจะต้องมีการใช้สมุดที่ทำให้ที่คนเรานั้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น โอเค ก็เดี๋ยวเรามาทำภารกิจแรกของเราก่อนเลยก็คือการทำเตาเผาอัตโนมัตินั่นเอง ก็เดี๋ยวเราไปเตรียมของกันก่อนเลย เดี๋ยวเราต้องทำทางด้วยนะก็คือเรารีบอัดคลิปไว้นะก็คือเมื่อวานเพิ่งอัดไอ้นั่นตอนอะไรอะเออการทำฟาร์มลาวาไปเนาะแล้วก็มาอัดต่อเลยวันนี้ คือจะอัดดองๆไว้แล้วก็ค่อยๆทยอยตัดนะ ก็คือแบบจะได้แบบไม่ต้อง dead air ยาวนานมากเกินไป อันนี้ก็คือเราได้ไปเตรียมท็อตเตรียมอะไรมาแล้วนะเพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลา โอเคก็บอกเลย เอ๊ะ ไม้ไม้เราขาดแคลนมากเลยอ่ะ คือเอาถ่านไปครับทอดหมดแล้ว น้อยเวอร์ โอเค น่าจะใช้ไม่เยอะหรอกมั้งนะ มาทำไอ้นี่ก่อนเลยก็คือ กล่องนั่นเอง ก็บอกเลยว่าน่าจะต้องทำกล่องเยอะอยู่นะ แต่เราไปดูมาเขาก็ใช้ประมาณ สี่หก อันน่ะ แต่ว่าลองเอาลองไปแค่สี่ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราก็ค่อยมาคราฟเพิ่มแล้วกัน อุ๊ย ของจะเต็มตัวหมดแล้ว เดี๋ยวเราขอเคลียร์ของในตัวก่อน นี้เดี๋ยวเราจะไปทำยุ่งกับหมู่บ้านจัดสรรก่อน แต่ อี พี นี้ไม่ได้สร้างนะ แค่มาเคลียร์พื้นที่เฉยๆ อ่ะ เพื่อไม่เป็นการ อุ๊ย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวจะมารีบเคลียร์ รีบสร้าง เออ เตาเผาอัตโนมัติกันเลยแล้วกัน เพื่อความรวดเร็ว จะขอไปขุดก่อนแล้วกัน เราเจอถ่านด้วย โอ๊ย ขุดมาตั้งนานถ่านมาอยู่ แอบอยู่ตรงนี้เองหรองงมาก คืออีฉันอยากได้มาตั้งนานแล้วฉันต้องเผาแร่เผาไม้เป็นฟืนเป็นไฟเพื่อที่จะจะได้เอาถ่านมาใช้ถ่านหายากมาก เป็นเชื้อเพลิงที่แบบต้องการใช้แต่ไม่เจอนะ เราก็เจอเหล็กอะไรด้วย เดี๋ยวเราก็ขุดแร่ก่อน เนี่ย และเมื่อเราทำหมู่บ้านจัดสรร บี ซี เป็นอาชีพของหนังสือเราก็จะมีโอกาสได้หนังสือที่แบบอะไรเป็น looting อะที่แบบเวลาเราขุดเราก็จะได้แร่เยอะมากๆ ถือว่าสำคัญกับเราพอสมควรกับสายหาของเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะอุดๆไปก่อนเลย อุ๊ย รู้สึกว่าแถวนี้น่าจะเป็นถ้ำ น่าจะมีซอมบี้เกิดอยู่ใกล้ๆเนาะตรงนี้ เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวเรารอขยายระยะถ้ำเนาะ บอกเลยว่าเดี๋ยวจะไม่ได้มีเกิดกันแน่ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มสร้างกันก่อนเลย ก็อย่างแรกเลยนะ จุดที่เรานั้นจะเอามาเป็น เอ่อ กล่องล่าสุดเลยต้องมีจุดศูนย์กลางก่อน และระหว่างนั้นก็จะเป็นการนำ hopper มาวางตรงนี้ อ่า แล้วก็ใช่ปะ แล้วก็วางตรงนี้ด้วย เอ๊ะ แบบนะ ตรงบล็อกปะ อันนี้ อ่า โอเค และระหว่างนั้นก็จะเป็นยังไงอะคือ เป็นเตาเผาปะ เออ ใช่ น่าจะเตาเผา อ่ะ เตาเผาก็จะเป็นเตาเผา เอ่อ ต้นแบบแล้วกันนะ เตาเผาต้นฉบับ เพราะว่าแบบมันจะได้เผาอะไรได้หลากหลาย แล้วก็ค่อยแบบไอ้นั่นเรื่อยๆ อ่ะ โอเค แล้วเราก็อันนี้ อันนี้ อ่า พอเตาเผานี่ก็คือเวลาเราเผาเนี่ย มันก็จะเข้ามาในกล่องนี้ใช่ปะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการใส่เชื้อเพลิง อุ้ย เราต้องใช้ hopper อีกเลยนะ แป๊บนะ อืม เราก็สูตรเดิมเลยวางย่อ วางย่อไว้เลย โอเค อ่ะ เราว่าเราน่าจะต้องทำกล่องอีกประมาณสี่กล่อง เอาไม้ใช้ให้หมดเลยแล้วกัน จึ๊บ โอเค เราก็เอากล่องมาอีกสี่กล่อง เพราะว่ามีมันมีใส่เชื้อเพลิง แล้วก็ใส่วัตถุดิบด้วย อ่ะ เรากดย่อ กดตรง hopper นะทุกคน เดี๋ยวเราลองมาดูซิว่าแบบมันสามารถใช้ได้ไหม อุ้ย อุ้ย ต้องส่งอีกเหรอ ใช้พื้นที่เยอะพอสมควรเลยนะ โอเค เดี๋ยวลองมาดูซิว่าแบบมันสามารถเข้าไปได้ไหม อ่ะ อย่างเช่นแบบใส่อัน ใส่แร่นี้ไป จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดมา มันอยู่ไหนอะ ไฮ hopper อ่ะลองใส่ถ่านไปด้วย ก็เอาเราว่าเราวางแบบนี้เราว่าน่าจะวางถูกไปแหละ เดี๋ยวเราไปนั่นเอา hopper เพิ่มดีกว่า เพราะว่ามันต้องใช้ hopper เพิ่มแล้วก็ไม้ไม่พออีก เราได้ hopper มาแล้วเราก็ต้องขุดสูงขึ้นไปอีกเนาะ โอเคเราจะได้รู้ว่าแบบเราควรทำพื้นที่เท่าไหนเท่าไหน ขุดไปเผื่อเลย จึ๊ดจึ๊ด ได้เสียงซอมบี้แถวนี้ด้วยอ่ะ คือเกิดเยอะนะซอมบี้ อ่ะ แล้วก็ระวังนี่ก็เอาเป็นนี้ อันนี้ โอเค แล้วก็เอากล่องมาวาง จึ๊ด อ่ะ แล้วก็จึ๊ด โอเค ก็ไอ้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่เก็บเชื้อเพลิง เอาใส่นี่ ส่วนนี้ก็จะเป็นแบบ เออ อะไรอะ เป็น แบบวัตถุดิบที่เราจะเอาเผานะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองเผาแร่กัน อ่ะ จะใส่แร่ไป และส่วนนี้เราก็จะใส่ถ่าน จึ๊ด เห็นไหมล่ะ และเราก็จะเผาแบบอัตโนมัติเลยแบบนี้ โอเค เวอร์เวอร์ เลิศเลิศเลิศ อ่ะ เว้ยเราใส่ถ่านไปหมดเลยเหรอ แบบนะ สี่สี่แปด โอเค เราก็ปล่อยมันเผาไปนะ เพราะว่าเราก็มีท็อตแหละ หรือว่าเรานั้นก็สามารถแบบ เอาลาวาเป็นแบบทำเชื้อเพลิงได้ อ่ะ เดี๋ยวเอาทดลองอันหนึ่งแล้วกัน เอาสิ้นเปลืองเล่นๆเนาะ ก็อันนี้เลยทุกคน จึ๊ก โอเค และเดี๋ยวเราเอาอันนี้ออก อุ้ย เผาไวมาก เนี่ยเห็นไหมมันก็จะลาวามาเติมแทนเนาะ แต่มันเวลาเราเผาเวลาสมมติเราเผาอะไรเสร็จแล้วเนี่ย ลาวามันก็จะแบบทิ้งไอ้นั่นบัตบัตเจ็ตไว้ให้เนาะ เออ เราก็ได้ แล้วมันได้เลเวลด้วยป่ะ หรือว่ามันต้องติดไอ้นั่นอะ เหล็ก นี่เห็นไหม แล้วเราเผาเสร็จเหล็กก็จะมาอยู่ ในนี้เลย โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราลองติดอันนี้ไปด้วยแล้วกันเนาะ เพราะว่าให้เขาว่าติดไว้มันจะได้เลเวลด้วย โอเค ไม่เป็นไรแค่นี้แหละเนาะ ไปค่ะทุกคน ฟาร์ม เออ ไม่ใช่ดิ ไม่เรียกว่าฟาร์ม แบบว่าที่เผาอัตโนมัติก็ complete เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ในส่วนของเตาเผาเนี่ยเราคิดว่าน่าจะแบบถ้าเออวัตถุดิบเราเยอะพออะไร เราคิดว่าจะทำไว้แบบแต่ละจุดแต่ละจุดนะเพื่อความสะดวกสบาย แต่ตอนนี้ทรัพยากรเราก็ยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ เพราะว่าตอนนี้เราขาดในตัวส่วนของแบบเออเป็นถ่านหรือว่า เชื้อเพลิงนั่นเองเนาะ แต่เราก็จะมีเชื้อเพลิงเนี่ยมาอัตโนมัติแล้ว เราก็เหลือแค่วัตถุดิบที่เราจะเผานั่นเอง ก็เดี๋ยวจะทำการไปไถป่าอัน กว้างใหญ่ตรงนั้นเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะไป survey พื้นที่ที่เรานั้นจะทำการสร้างหมู่บ้านจัดสรรกันก่อนเลย ก็ไม่รู้ว่าเล่นมานานแล้วเนี่ย คือหมู่บ้าน เอ็ม บี ซี ที่เราแบบ อุ้ยเสียงดังไปไหมทุกคน ก็คือหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ที่อยู่บนภูเขาของเรานั้นยังอยู่ดีหรือไม่เนาะ อุ้ยไม่ได้มาตรงนี้นานเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องทำทางเดินไว้ ตรงนี้ถ้ำหรอ นี่เลยทุกคนหมู่บ้านจัดสรรของเรา เราคิดว่าเรานั้นจะสร้างในบริเวณแถวนี้เนาะ ถือว่าเป็นการขยายอาณาเขตมาฝั่งนี้บ้างว่าฝั่งนี้ของเรานั้นมันดูโล่งไปหมดเลย อ่ะ มากันต่อ มาดูกัน เดี๋ยวเรามาเซอร์เวย์ก่อนนะว่ามันน่าสร้างไหม แต่เราก็อยากสร้างตรงนี้แหละ เพราะว่าแบบมันดีที่สุดแล้ว อึ๊ส นี่ คือเราเป็นคนที่แบบชอบสร้างไกลๆนะ ก็ฟีลแบบไปไหนก็จะได้อบอุ่น โอเค มีน้ำตกตรงนี้เดี๋ยวเราน่าจะมาแต่งเนี่ยเอา โอ้โห ถือว่า ยากอยู่นะทุกคนกับการทำพื้นดินให้แบบ แล้วก็มีถ้ำอีก ถ้ำนี้น่าจะอุดตายไปเลย ก็บอกเลยว่ายาก ยากอยู่ กับการต้องทำพื้นดินให้เท่ากันและแบบต้องทำตรงนี้ให้สวยงาม หรือว่าไม่เอาดีอะ อ่ะ เราอย่าย่อท้อเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวพื้นที่เราก็จะแคบอยู่ตรงนั้น เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องแบบวางรถไฟยาวเหยียดให้ เอ็น พี ซี เนี่ยเหาะมาแถวนี้ให้ได้ ทีนี้พื้นที่มันไม่เท่ากันเลยเนาะ โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราจะขอไปทำการ เราจะขอทำการไถที่ดินตรงนี้เนาะ ก็ก่อนเราจะสร้างอะไรนั้นก็ตามสเต็ปเราเลย กล่องคราฟ แล้วก็ที่เก็บของของเรานั่นเอง สร้างไว้ทั่วไม่รู้สร้างไปเพื่ออะไรเนาะ แต่แบบเออด้วยความอบอุ่นว่าแบบเราก็มีอารยธรรมอยู่ตรงนี้ มีใครเป็นบ้างแบบเวลาทำอะไรจะต้องมีกล่องอยู่ใกล้ๆตลอดเลย อ่ะ นี่เลย โอเค ก็ อี พี นี้ที่จริงเราก็ไม่มีอะไรก็เหลือแต่แบบไถหน้าดินเตรียมพื้นที่สร้างจัดสรรเนาะ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นแบบไอ้นั่นดีกว่า เป็นแบบฟิลที่ชมอะไรแบบเนี้ย เอาไว้สร้างแบบเอาไว้ชมเมืองชมอะไร แต่ดูสิ นี่นะทุกคนจำสภาพแบบนี้ไว้นะ เราจะดัดแปลงตรงนี้ได้ดีขนาดไหนก็มาดูกัน โอเค เดี๋ยวเราเคลียร์ไอ้นี่ก่อน โอเค แล้วต่อไปเลยเราก็จะทำการทำที่ขุดดิน มานี่เลย เราก็ทำอันนี้ด้วย รู้สึกว่าดาบเรานั้นเริ่มจะไม่ไหวแล้ว บอกเลยว่ารอบนี้น่าจะได้ดิน
A few moments later.
ดวงตะวันวันไหมก็เช้าสักที ก็บอกเลยว่ากว่าจะถ่ายได้คือเราโดนพวกซอมบี้โดน creeper โดนตัวพวก skeleton มาป่วนกันไม่ไหวเลยทุกคน ก็คือเคลียร์ได้อยู่แค่หน้าเนี่ยเราก็เลยแบบขอไปวิ่งแบบปักท็อตขยายอาณาเขตก่อนจะแบบ นานมากเลยอ่ะคือแบบ ถ้าไม่ถ้าไม่ตัด dead air ไปคลิปนี้ก็คือแบบแค่ปักท็อตก็เกือบหนึ่งชั่วโมงแล้วดูดิ ความอาด้าสว่าง คือไม่งั้นมันทำงานยากมากเลยทุกคนก็ท็อตเราหมดไปสองชุดแล้วอะ หวังว่ารอบนี้คือจะเริ่มทำงานง่ายมากยิ่งขึ้นเนาะทุกคนโอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะเริ่มเป็นการไถหน้าเอ้ยถมหน้าดินแล้ว เราคิดอยู่ว่าแบบ เราแบบถ้าเราจะมาขุดแบบให้มันเท่ากันเนี่ยเราว่าแบบ ชาติเอ๊ะ ชาตินี้ก็ไม่เสร็จเดี๋ยวเราว่าเดี๋ยวเราจะแบบทำเป็นแบบชั้นขึ้นไปเลยแล้วกันแบบตรงที่เราแบบทำไอ้นั่นอะ พื้นที่ที่เราแบบทำอะไรวะทำฟาร์มแตงโมอัตโนมัติเนาะ นี่เลยเราจะถ่ายแบบนี้ให้มันยาวๆแล้วเราก็จะแบบตรงนั้นเป็นทางเดินมาแล้วก็แบบ feel ขึ้นบันไดมาซึดๆๆแล้วก็เป็นหมู่บ้าน เก๋ปะล่ะ แต่อันนี้เราแค่มาถมหน้าดินเฉยๆเนาะ เออเพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งที่หลัง อุ้ยฝนตก วิ่งไปนอนคือแบบทำไม่เสร็จสักอุ้ย ตัวอะไรอ่ะ อุ้ยเนี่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 ยมาแล้ว คือฉันอดหลับอดนอนเพราะว่าการวางท็อตเนี่ยเรามาเจออีตัวเนี่ย ไปนอนก็ได้ คืองงนอนมาเยอะแล้วเนี่ย อุ้ยลูกซอมบี้ เออ
A few moments later.
คนก็เดี๋ยวเราว่าอันเนี้ยเอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเรามาทำว่างๆแล้วกันนะเพราะว่าเนี่ยแหละเราก็จะทำเป็นแนวแบบนั้นน่ะทำดินตรงเนี้ยให้มันแบบสวยเป็นหน้าดินตรงเนี้ยสวยๆไปเลยเดี๋ยวเราก็มารอดู อี พี หน้ากันนะว่าเราแบบจะสร้างหน้าดินตรงเนี้ยไปเป็นยังไงกันบ้างเนาะก็หมู่บ้านจัดสรรที่เราจะทำไว้นะเราจะมาออกแบบ ตอนนี้กันเลยแล้วกันนะก็หมู่บ้านจัดสรรเราก็จะสร้างแบบ feel แบบห้องแถวเนาะ นี่เลยง่ายๆอ่ะเดี๋ยวเราเอาตรงนี้เป็นหลังแรกเลยแล้วกันใกล้ๆน้ำ ก็นึกหนึ่งสองสามจึ๊ด เนี่ยแล้วเราก็จะมีเตียงมาแบบนะ หนึ่งสองสาม อ่ะ สามคูณสามจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดนี้เลยแล้วเราก็จะมีเตียงวางไว้ตรงนี้ อ่ะแล้วเราก็จะเพิ่มอีกบล็อกหนึ่งนะที่แบบจะเอาไว้ให้วางประตูนั่นเองโอเคเราจะมาสร้างให้ เราจะเอาไม่สูงมากนะทุกคน คือเอาง่ายๆก็คือมันเหมือนแบบฟาร์มมนุษย์ <laughs> ฟาร์มแรงงานจะเรียกว่าฟาร์มแรงงานมนุษย์ดีไหมเนี่ย ฟาร์มแรงงาน เอ็น พี ซี เออ แรงงาน เอ็น พี ซี แล้วกัน คือตอนแรกแบบอยากจะแบบเอากระจกวางไว้เพราะแบบจะได้ดูเออว่าแบบแต่ละคนเป็นยังไง แต่แบบเราไม่ได้สร้างหรูหราเนาะ feel ห้องแถวแบบนี้เลย จึ๊ด เฮ้ย ไม่ได้ปิดตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวคุยก่อน เนี่ย feel แบบนี้เราก็จะเอาเตียงมาวาง เออ แล้วก็แบบ จะทำแบบหลังคาให้มันนิดนึง เดี๋ยวเราก็จะเอาบันไดมาวางรอบๆเนาะ ไม่อะไรมาก เพราะว่าเรา คือยังไงอะ ขี้เกียจสร้างสวยๆไว้ว่างๆเดี๋ยวจะมาลองดัดแปลงแค่แบบทำหลังคาให้มันก็สวย <laughs> ก็สวยแล้วเนาะ เออ แล้วมัน feel แบบแค่หมู่บ้านเฉยๆ อ่ะ นี่เลย แล้วทีนี้เราก็จะเอาบันไดมาวางแล้วแป๊บปักทัดก่อน มาขุดดินตรงนี้ด้วย นี่ดูดิว่าแบบเออ เห็นใจ เอ็น พี ซี ขนาดไหน ถึงขั้นทำพื้นหินให้เลยนะ เอ็น พี ซี บอกว่าก็อยู่ของกูดีๆทำไมมึงถึงลากกูมานี่ เออ แต่ เอ็น พี ซี มาอยู่นี่ก็บอกเลยว่าฐานะก็จะดีขึ้นนะ ปลอดภัยมีอะไรด้วย รอดพ้นจากซอมบี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะนี่เลย โอเค เดี๋ยวเราจะขอ เอ่อ ทำกล่องครับแถวนี้ด้วยละกัน อ่า นี่เลย หมู่บ้าน ดี ไอ วาย บ้านเช่าเวอร์ ก็เพราะ เอ็น พี ซี มันไม่ค่อยได้ทำอะไรเยอะ ก็เลยแบบ ทำ ไว้แค่นี้ก่อน <sighs> ไม้หมดอะไรก็หมดทุกคนสร้างไม่เคยเสร็จสักอย่าง ดูดิขาดอีกแค่กระปิดหนึ่ง เนี่ย feel หน้าตาก็จะเป็นแบบบ้าน <laughs> เรียกว่าบ้านได้ไหม เรียกว่าบ้านได้ไหมทุกคน เรียกว่าได้แหละเนาะ เออ เพราะว่าเดี๋ยวก็ทำเป็นห้องแถวแบบหลายๆหลัง แล้วก็แบบในตรงนั้นก็จะเป็นแบบโต๊ะทำงานหน้าบ้าน เออ เอ็น พี ซี ก็สามารถแบบมาอยู่เรียงแถวอะไรกันไปเนาะ อุ๊ยบอกเลยว่าเก๋ นี่ชึดๆนี่มา feel แบบตื่น ฮ่าฮ่าฮะ เอ็น พี ซี มันร้องนะฮะเออแน่ฮะเออ แล้วก็ออกมาชึด แล้วก็ทำเป็นแบบชั้นโต๊ะหนังสือโต๊ะที่แบบเป็นอาชีพคนขายหนังสือนั่นแหละเนาะมาทำฟึก แล้วก็เข้าบ้านฟึกเข้าบ้านแล้วเราก็มาแลก เอ็น พี ซี อะไรได้ไป ถ้างั้นก่อนไปเราไปเช็คหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ก่อนเลยกันว่าหมู่บ้านเรานั้น ยังอยู่ดีหรือไม่ถือว่าจะไปดูทางในการแบบเออวางรางรถไฟด้วย ก็บอกเลยว่าไบโอภูเขาเนี่ยคือไม่น่าสร้างบ้านเลยจริงๆทุกคน แต่ถ้าใครมีความคิดสร้างสรรค์นะก็คือแบบสามารถสร้างเนี่ยออกมาแล้วก็แบบเชื่อมกันไปเป็นหลายๆห้องได้นะแต่แบบเราไม่ชอบอะคือถ้ำเยอะมาก อุ้ยตรงนี้เป็นบ้านร้างไปเลย เหมือนหมู่บ้านร้างอะทุกคน อุ้ยยังมีอยู่ยังมีอยู่ นี่วิลเลจเซอร์โอเค มีอยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวฉันมารับแกนะ เพราะว่าถ้าเราเอาไปยังไง เอ็น พี ซี ก็ต้อง มี เอ็น พี ซี อยู่ที่นี่ด้วยนะ เพราะว่าเอาไว้แบบขยายเผ่าพันธุ์ต่อไป อุ้ยอุ้ยสร้างยังอยู่อีกเหรอ มันไม่ดีเหรอทุกคน คือสร้างอยู่ตั้งแต่ อี พี ไหนแล้วอะ อยู่ตั้งแต่ อี พี สำรวจ เออ ก็คลิปนี้ อี พี นี้ของเรานั้นก็ไม่มีอะไรแล้วกับคลิปกับการทำเตาเผาอัตโนมัติกับมาเออเคลียร์พื้นที่เตรียมทำหมู่บ้านจัดสรร เอ็น พี ซี เนาะ อุ้ยซอมบี้ ก็โอเคนะทุกคน คลิปนี้เราก็ไม่มีอะไรก็ไปแล้ว บ๊ายบาย ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะทุกคน ก็ อี พี นี้ของเรานั้นก็ไปแล้วนะทุกคน ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ